บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดงอธิบาย ข้อสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ตาม พระเถราธิบาย ของท่านพระสารีบุตร มาโดยลำดับ พระเถราธิบายของท่านนั้น ก็ได้แสดง ข้อสัมมาทิฏฐิ จับตั้งแต่เบื้องต้น ก็ได้แสดง ข้อสัมมาทิฏฐิ จับตั้งแต่เบื้องต้น และ เลื่อนขึ้น สู่ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น อันเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นับแต่ ชรามรณะ มีเพราะชาติ สืบไปจนถึงอวิชชาอาสวะ แต่ละข้อ ก็แจกออกเป็นสี่ ตามหลักอริยสัจ ทั้งสี่ และในการอธิบาย ก็ได้อธิบาย ในข้อที่หนึ่งของแต่ละหมวด เมื่อจบแล้ว ก็ได้ จับอธิบาย ในข้อที่สองของแต่ละหมวด คือเป็น ปัจจัยให้บังเกิด กันขึ้นได้อย่างไร จับแต่ เพราะอาสวะบังเกิดขึ้นอวิชชาจึงเกิดอย่างไร เพราะอวิชชาบังเกิดขึ้นอาสวะจึงเกิดอย่างไร อันนับว่า เป็นการแสดงอริยสัจสายสมุทัย ที่สุดยอด จับอาสวะและอวิชชา หรืออวิชชาและอาสวะเป็นสุดยอดของสายสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ และก็ แสดงถอยลงมา ว่าเพราะอวิชชาเกิดสังขารเกิดขึ้นอย่างไร จึงมาถึง ในข้อว่า เพราะสังขารเกิดวิญญาณจึงเกิด สังขารนั้น ก็ได้แสดงอธิบายแล้ว กล่าวรวมๆก็ได้แก่ สิ่งที่ผสมปรุงแต่ง หรือการผสมปรุงแต่ง ซึ่ง ตามพระเถราธิบาย ก็ได้ยกเอา กายสังขาร เครื่องปรุงแต่งกาย อันได้แก่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก วจีสังขารเครื่องปรุงแต่งวาจา ก็ได้แก่วิตกวิจารความตรึกความตรองจิตสังขารเครื่องปรุงจิตก็ได้แก่ สัญญาเวทนา อาศัยสังขารทั้งสามนี้ จึงมีการทำบุญทำบาป มีการปฏิบัติสมาธิ จนถึงอัปปนาสมาธิได้ ทำบุญก็เรียกว่าปุญญาภิสังขารปรุงแต่งบุญ ทำบาปก็เรียกว่าอปุญญาภิสังขาร ปรุงแต่งบาปที่ไม่ใช่บุญ ทำสมาธิจนถึงอัปปนาสมาธิก็เรียกว่าอเนญชาภิสังขาร ปรุงแต่ง ธรรมะที่ไม่หวั่นไหว และก็ได้แสดงแล้ว ว่ากายและใจนี้ของทุกคน จึงรวมเรียกว่าอัตภาพนี้ เป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่ง ต้องมีการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา หยุดไม่ได้ ชีวิตจึงดำรงอยู่ และการที่จะเข้าใจ ในข้อว่า เพราะสังขารเกิดขึ้นวิญญาณจึงเกิด หรือเพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงเกิดขึ้น ดังที่ได้มีแสดง ถึงชาติกำเนิด ของสัตว์บุคคล ซึ่ง มีพระพุทธภาษิตแสดงเอาไว้ ว่าบุรุษบุคคลนี้ มีธาตุหก คือปฐวีธาตุธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟ วายโยวายโยธาตุธาตุลม อากาศธาตุธาตุอากาศ และวิญญาณธาตุ ธาตุวิญญาณ ซึ่งแปลกันว่าธาตุรู้ ธาตุห้าข้างต้น คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุอากาศคือช่องว่าง เป็นรูปธาตุธาตุที่เป็นส่วนรูป ไม่มีความรู้อยู่ในตัว หรือเรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นวัตถุ เมื่อธาตุทั้งห้านี้ มาเป็นสังขาร คือผสมปรุงแต่งกันขึ้น ดังที่มีพระบาลีแสดงไว้ ถึงความเกิดขึ้น ของบุคคล ในครรภ์ของมารดา ว่าเริ่มตั้งต้นแต่เป็นกัลละ ซึ่งเปรียบเหมือน เป็นหยดน้ำที่ ละเอียดที่สุด ติดอยู่ที่ปลายขนทราย ซึ่งในกัลละนี้ ก็กล่าวได้ว่า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุอากาศ ได้รวมกันอยู่ วิญญาณจึงลงปฏิสนธิ อันเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ก็คือธาตุรู้วิญญาณธาตุธาตุรู้เข้ามาประกอบ เริ่มเป็นสัตว์บุคคล เพราะว่า จะเป็นบุคคลชายหญิง ก็ต้องประกอบด้วยธาตุทั้งหกคือต้องมีวิญญาณธาตุธาตุรู้ เข้ามาประกอบด้วย และวิญญาณธาตุธาตุรู้นี้ ก็เข้าสู่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา ในเมื่อธาตุทั้งห้า ประกอบกันพร้อม เป็นสังขารคือผสมปรุงแต่ง วิญญาณจึงเข้าปฏิสนธิ ซึ่งมีพระบาลีเรียกว่า คันธัพพะ ขนทัน หมายถึงสัตว์ที่จะบังเกิด ก็เข้าสู่ครรภ์ ก็คือปฏิสนธิวิญญาณ นั่นเอง เพราะฉะนั้น เพราะสังขารคือส่วนผสมปรุงแต่งนี้เกิด วิญญาณจึงเกิด มาตั้งแต่เบื้องต้นดังนี้ และแม้เมื่อ ก่อเกิดเป็น บุคคลชายหญิง มีธาตุหก ดังกล่าวสมบูรณ์ โดยลำดับ ตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา จนถึงเมื่อคลอดออกมาแล้ว กายใจอันนี้ ก็ต้องผสมปรุงแต่งกันอยู่ เป็นกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร จิตสังขาร วิญญาณจึง บังเกิดขึ้น วิญญาณที่บังเกิดขึ้น ถัดมาจากปฏิสนธิวิญญาณ ก็เป็นวิถีวิญญาณ ก็คือวิญญาณหก รู้ทางตาคือเห็นรูปเรียกว่าจักขุวิญญาณ รู้ทางหูคือได้ยินเสียงก็เรียกว่าโสตวิญญาณรู้ทาง จมูกทางลิ้นทางกาย ก็เรียกว่าฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ รู้ทางมโนคือใจซึ่งเรื่องราวทั้งหลาย ที่ใจคิด ใจรู้ ก็เรียกว่ามโนวิญญาณ แม้วิถีวิญญาณดังกล่าวนี้ จะบังเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัย กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร ปรุงแต่งกันอยู่ วิญญาณจึงเกิดได้ ดังจะบึงเห็นได้ว่า กายสังขาร เครื่องปรุงกายได้กระลมหายใจเข้าออก ซึ่ง ต้องให้ใจเข้าออกกันอยู่ตลอดเวลาหยุดไม่ได้ เมื่อเป็นดังนี้ วิญญาณจึงเกิดขึ้นได้ ตามวิถี คือทางตาทางหูเป็นต้น ดังที่กล่าวมาแล้ว ถ้าหากว่า ดับลมหายใจเข้าออก กายนี้แตกสลาย วิญญาณก็ดับ ชีวิตนี้ ย่อมมีความตายเป็นที่สุดเหมือนกันหมด ก็คือว่า จะต้องถึงเวลาหนึ่งซึ่งจะต้องหยุดหายใจ ที่เรียกว่าตายหรือสิ้นชีวิต ก็แปลว่า ดับกายสังขาร ดับลมหายใจเข้าออก วิญญาณก็ดับ ไม่เกิด ดังนี้มีพระพุทธภาษิตแสดงเอาไว้ว่า อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ไม่นานหนอ กายนี้ จักนอนทับแผ่นดิน ชุดโดอเปตวิญญาโน มีวิญญาณ ไปปราศแล้วคือปราศจากวิญญาณ ต้องถูก ทอดทิ้ง นิรัตทังวกลิงกรัง เหมือนอย่างท่อนไม้ท่อนฟืนไม่มีประโยชน์ และแม้วจีสังขารเครื่องปรุงกาย วิตกวิจาร ไม่เกิดขึ้น คือเมื่อเมื่อไม่ ไม่คิดไม่นึกไม่ตรึกไม่ตรองถึงเรื่องอะไร วิญญาณก็ไม่เกิดขึ้นในเรื่องอันนั้น ต่อเมื่อ ตรึกตรองคิดนึกถึงเรื่องอันใด วิญญาณจึงเกิดขึ้นในเรื่องอันนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อความตรึกความตรองความคิดความนึกดับ วิญญาณก็ดับ เมื่อความ ตรึกความตรองคิดนึกบังเกิดขึ้นวิญญาณก็เกิดขึ้นในเรื่องที่ ตรึกตรองคิดนึกนั้น แม้จิตสังขารคือสัญญาเวทนาก็เช่นเดียวกัน เมื่อ มีสัญญามีเวทนา จิต จึงจะคิดนึกตรึกตรอง วิญญาณจึงเกิดขึ้นในเรื่องที่จิตคิดนึกตรึกตรองนั้น เพราะว่า จิตจะคิดนึกได้ก็เพราะมีเวทนา มีความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุขมีสัญญาจำได้หมายรู้ อยู่ในเรื่องอันนั้นจิตจึงคิดถึงเรื่องอันนั้นได้ ถ้ามีเมเวทนา ยกตัวอย่างเช่น ฉีดยาชา ที่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง หมดความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ที่ร่างกายส่วนนั้น แม้จะเอามีดมาผ่าตัดอย่างหมอผ่าตัดคนไข้ ความรู้สึกเจ็บก็ไม่มี เมื่อความรู้เจ็บ รู้สึกเจ็บไม่มี ก็ไม่ทำให้เกิดความคิดถึง ส่วนนั้น วิญญาณก็ไม่เกิดขึ้นในส่วนนั้น ต่อเมื่อมีความรู้สึกเจ็บขึ้นในส่วนนั้น วิญญาณจึงจะเกิดขึ้นในส่วนนั้น คือเป็นความรู้ รู้ทางกายที่เรียกว่ากายวิญญาณ แต่เมื่อกายส่วนนั้นไม่มีความรู้สึกเจ็บ กายวิญญาณก็ไม่เกิดขึ้นในส่วนนั้น มาถึงสัญญาความจำก็เช่นเดียวกัน จิตจะคิดจะนึกถึงเรื่องอันใดก็เพราะจำเรื่องอันนั้นได้ ถ้าลืม เสียแล้ว ก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะคิดนึกได้จะคิดนึกได้ ก็คิดนึกได้ในเรื่องที่จำได้เท่านั้น ก็จำไม่ได้ หรือไม่จำก็คิดนึกไม่ได้ วิญญาณก็บังเกิดขึ้นในเรื่องนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อมี สัญญามีเวทนา จิตคิดถึงเรื่อง อันใดอาศัยสัญญาเวทนา ก็เกิดวิญญาณขึ้นในเรื่องนั้น ตามวิถี ถ้าดับสัญญาเวทนาเสีย วิญญาณก็ดับ ยกตัวอย่างง่ายๆดังเช่น โสตวิญญาณ วิญญาณทางหู คือได้ยินเสียง ในขณะนี้กำลังแสดงธรรมบรรยายเป็นเสียง เป็นเสียงที่ไปกระทบ กระทบโสตประสาทคือกระทบหู จิต ตั้งใจฟัง ก็หมายความว่า มี สัญญามีเวทนา อยู่ในเสียง ที่ไปกระทบโสตประสาท โสตวิญญาณความรู้ เสียงทางหูจึงบังเกิดขึ้น คือได้ยิน ได้ยินถ้อยคำที่แสดงนี้ แต่ถ้าจิตไม่ตั้งอยู่ ในเสียงที่แสดงนี้ส่งจิตไปคิดถึงเรื่องอื่น ก็ไปมีสัญญาเวทนาในเรื่องอื่น ที่ส่งจิตไปนั่น วิญญาณก็ไปบังเกิดขึ้นในเรื่องอื่นนั่น แต่ว่า วิญญาณไม่บังเกิดขึ้นในเสียงที่กำลังแสดงอยู่นี้ แปลว่า หูดับแม้ว่าเสียงที่แสดงนี้ จะไปกระทบกระทบโสตประสาทอยู่เป็นปกตินั่นแหละ โสตประสาทก็ดีอยู่ แต่ว่าจิตไม่ตั้งใจฟัง จิตไปคิดถึงเรื่องอื่นหูก็ดับจากเสียงที่กำลังแสดงนี้ไม่ได้ยิน ไม่เกิดโสตวิญญาณ ในเสียง แต่ว่าไปเกิดมโนวิญญาณ ในเรื่องต่างๆที่ส่งจิตไปคิดถึงนั้น โสตวิญญาณทางหูนี่ก็ดับ ไปเปิด มโนวิญญาณ ในเรื่องที่คิดไป เพราะฉะนั้น จึงต้องอาศัยสังขาร เมื่อมีสังขาร จึงมีวิญญาณดังกล่าวนี้ตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดาดังกล่าว คือตั้งแต่ปฏิสนธิวิญญาณและมาถึงวิถีวิญญาณ คือวิญญาณที่บังเกิดขึ้น ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทาง กายทางมนะคือใจก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารจิตสังขารดังกล่าวนี้เป็น ปัจจัย จึงได้เกิด วิญญาณขึ้น เป็นวิถีวิญญาณทางตาทางหูเป็นต้นตามประเภท เพราะฉะนั้น เพราะสังขาร บังเกิดขึ้น วิญญาณจึงเกิดข้อที่ท่านพระสารีบุตร ได้แสดง มาโดยลำดับ เป็นธรรมะที่เป็นเหตุเป็นผล สืบต่อกันเมื่อได้ตั้งใจฟังและตั้งใจที่จะทำความเข้าใจ ย่อมจะได้ความเข้าใจในธรรมะที่เป็นสัจจะคือความจริง ตามเหตุและผลจะทำให้จับเหตุจับผล ตั้งต้นแต่จับทุกข์จับสมุทัย คือเหตุเกิดทุกข์ และทำให้จับ เงื่อนต้นเงื่อนปลายได้ เพราะทุกๆข้อ ที่เป็นเหตุเป็นผล สืบต่อกันนั้น ต่างเป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายของกันและกันไปทุกๆข้อ และเมื่อจับได้ถูกต้อง ก็ย่อมจะมีความเข้าใจถึงเหตุและผลนั้นถูกต้อง การพิจารณา ตามทางที่ท่านแสดงดังนี้ ย่อมเป็นทางเจริญปัญญา การพิจารณา ตามทางที่ท่านแสดงดังนี้ ย่อมเป็นทางเจริญปัญญา หรือโดยเฉพาะ เรียกว่า เป็นทางวิปัสสนา ทางที่ให้เกิดปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง อันจะทำให้ จับสัจจะความจริงที่เป็นตัวเป็นเหตุและเป็นผลได้ แม้การที่ ปฏิบัติ ทำสติ หรือว่าตั้งสติ ในกายเวทนาจิตธรรม อันเป็นตัวสติปัฏฐาน ทุกข้อ ก็เป็นการพิจารณา จับเหตุจับผลแต่ละข้อเช่นเดียวกัน ทำให้ได้สมาธิ และทำให้ได้ปัญญา เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสไปได้โดยลำดับ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป